วันนี้ที่แคนาดาเป็นวัน Victoria Day นะคะ ก็เป็นวันเกิดของ Queen Victoria เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า Queen Victoria คือใคร แต่คือวันนี้มันเป็นวันหยุดค่ะ ที่ทำงานก็หยุด แล้วก็เด็กๆก็หยุดนะคะ วันนี้ก็มีกิจกรรมแถวบ้าน ก็มีแบบซุ้มเกมต่างๆ ให้เล่นเยอะแยะ เล่นเกมแล้วก็แจกนู่นแจกนี่ฟรีเต็มไปหมดค่ะเนี่ย แล้วก็ต่อแถวเอาไส้กรอกเบอร์เกอร์ แล้วก็มันอยู่ที่สนามเด็กเล่นใช่ไหมคะ เด็กๆก็เล่นนู่นเล่นนี่กันไปด้วย แล้วก็มีเกมเนี่ยนวิทย์ก็ลองทุกเกมเลย อันนี้ให้ติดอะไร ติด tattoo ได้ขนม แล้วก็ไปเล่นชูตบาสนะคะ ก็ชูตเข้า1ลูก แล้วก็เล่นอะไรต่อปาขวานค่ะ ก็ได้1ลูก แล้วก็ไปเล่นอะไรเนี่ย ตักเป็ดค่ะ ได้ไม่ได้เขาก็แจกรางวัลนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆเนี่ย ก็มีวงดนตรีเล่นแต่เพลงร็อกเพลงอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็คนเยอะมากเนี่ยสวนน้ำก็เปิดแล้ว เด็กๆก็เยอะมาก เด็กๆก็สนุกกันนะ เล่นน้ำกันเปียกปอนนิดนึงเลยเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศทั่วๆ จะให้ดูว่าคนเยอะขนาดไหน ที่ต้องไปนั่งอยู่บนคอป๊านะคะ เพราะว่าเข่ากระแทกกับของเล่นเนี่ย ป๊าก็เลยต้องหอบกลับบ้าน ลาไปก่อนนะคะ Happy Victoria Day ค่ะทุกคน บาย